ครับก็หลังจากที่หลวงพ่อคูณได้ละสังขารนะครับ มรณภาพแล้วเนี่ย ทางศิษยานุศิษย์แล้วก็พุทธศาสนิกชน แล้วก็พี่น้องประชาชนชาวโคราชก็ได้ มีความผูกพันศรัทธากับท่านนะครับ ก็อยากที่จะได้ช่วยกัน รักษาไว้ซึ่ง คำสอนของท่านนะครับ ที่พวกเราได้ใช้เป็น สิ่งยึดเหนี่ยวในการดำรงชีวิต ก็เลยอยากที่จะได้สร้างอะไรที่ทำให้พวกเราได้ผูกพันกับท่าน แล้วก็รู้สึกว่าหลวงพ่อเนี่ยยังอยู่กับพวกเราตลอดไป ก็เลยเป็นที่มาของการ จัดสร้างนะครับ หลวงพ่อคูณองค์ใหญ่ ที่วัดบ้านไร่ คือที่วัดบ้านไร่เนี่ย มีวิหารกลางน้ำที่หลวงพ่อสร้างเอาไว้ แล้วก็มีพิพิธภัณฑ์นะครับ ที่พิพิธภัณฑ์เนี่ยก็รวบรวม สิ่งของเครื่องใช้แล้วก็คำสอนของหลวงพ่อ วิหารกลางน้ำนั้นก็เหมือนกับเป็นแหล่งเรียนรู้ทางด้านพระพุทธศาสนา ฉะนั้นเนี่ยเราก็คิดว่าขาดหลวงพ่อองค์ใหญ่ ที่จะให้พี่น้องประชาชนทั้งประเทศพุทธศาสนิกชน ได้มากราบไหว้บูชาเพื่อความเป็นสิริมงคล ที่วัดบ้านไร่นะครับ ก็เลย ได้ตกลงกันว่าเราจะสร้าง หลวงพ่อคูณองค์ใหญ่ ซึ่งมีขนาด หน้าตัก 19 เมตรนะครับ แล้วก็มีความสูง 27 เมตร แล้วก็คนออกแบบนะครับ ก็ได้เลือกท่าที่เป็น ท่าทางของหลวงพ่อที่มักจะปรากฏกับสายตาต่อพี่น้องประชาชนที่ท่านเวลานั่งพูดคุยหรือว่าให้พรพวกเราเนี่ยท่านก็จะนั่งอยู่ในท่า นั่งยองๆนะครับ แล้วก็มีกระบองในการเคาะศีรษะแล้วก็ให้พร นะครับ ซึ่งจะเป็นท่าที่ เราจะรู้สึกว่าหลวงพ่ออยู่กับเราตลอดเวลา ก็เลยเป็นที่มาของการ จัดสร้างนะครับในลักษณะดังกล่าว คราวนี้เราก็คิดว่าจะสร้างให้เสร็จ2 ปี ปรากฏว่าพอเริ่ม เททองต้นแบบ หลังจากนั้นมาแล้วก็มีแต่เรื่องโควิด นะครับมา2 ปีแล้ว ก็เลยไม่ได้มีการก่อสร้าง ไม่ได้มีความคืบหน้า ฉะนั้นเนี่ยในวันนี้เนี่ยคณะกรรมการวัด ก็ได้มีการปรับโครงสร้าง คณะกรรมการที่จะมาบริหาร การจัดสร้างหลวงพ่อคูณองค์ใหญ่ แล้วก็จะได้เริ่มต้น ในการดำเนินการก่อสร้างอย่างเป็นทางการ แล้วก็ได้ถือโอกาสนี้ในการปรับภูมิทัศน์ แล้วก็ปรับย้ายตำแหน่งของหลวงพ่อ โดยขณะนี้เนี่ยทางมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมานะครับ ได้ส่งคณาจารย์เนี่ย เข้ามาศึกษาจัดทำแผนแม่บท ในการพัฒนาสถานที่ต่างๆของวัดบ้านไร่นะครับ เพราะวัดบ้านไร่เนี่ย ถือว่าเป็นสถานที่ที่สำคัญทาง พระพุทธศาสนา นะครับมีทั้งโบสถ์เดิมนะครับมีทั้งกุฏิที่หลวงพ่ออยู่มีทั้งพิพิธภัณฑ์มีทั้งศาลากลางน้ำ ที่เราเรียกว่าวิหารกลางน้ำแล้วก็ยังเป็นแหล่งที่มีนักท่องเที่ยว มาเที่ยวเนี่ย ช่วงไม่มีโควิดในวันหนึ่งเป็นพันๆคน ฉะนั้นเนี่ยทางมหาวิทยาลัยราชภัฏก็เลยอยากที่จะให้ วัดบ้านไร่เนี่ยเป็นแหล่งเรียนรู้ ทางด้านพระพุทธศาสนาแล้วก็แหล่งเรียนรู้คำสอนของหลวงพ่อคูณ แล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเชิงศาสนาฉะนั้นก็สมควรที่จะได้มีการจัดทำ สิ่งอำนวยความสะดวกที่จอดรถ ห้องน้ำหรือป้ายบอกทางแผนที่ท่องเที่ยว รวมทั้ง ภาษาต่างๆนะครับอาจจะมีภาษาอังกฤษภาษาจีน หรือภาษาไทยแล้วก็ปลูกต้นไม้ทำภูมิทัศน์ต่างๆให้สวยงามฉะนั้นเนี่ยก็จะทำควบคู่กันไปนะครับระหว่างการทำแผนแม่บทเพื่อพัฒนา วัดบ้านไร่เนี่ยให้เป็นวัดที่มีความพร้อมในการรองรับผู้มาเยือนที่จะ มาเพื่อความเป็นสิริมงคลมาศึกษาคำสอนของหลวงพ่อหรือมาศึกษาเรื่องราวที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนานะครับฉะนั้นเนี่ยก็จะดำเนินการ ก่อสร้างทั้งสองอย่างควบคู่กันไปนะครับก็คือการปรับภูมิทัศน์รวมทั้งการจัดสร้างหลวงพ่อองค์ใหญ่นะครับ ให้สำเร็จรุ่เรื่องต่อไป นะครับแล้วก็ แหล่งรายได้เนี่ยก็คิดว่าก็คงจะมาจากศรัทธาของ พุทธศาสนิกชนนะครับที่ยังมีความผูกพันเคารพรักศรัทธาหลวงพ่อคูณอยู่นะครับก็มีความตั้งใจที่จะดำเนินการกันต่อไปจากนี้ไปฉะนั้นวันนี้ก็เลยได้มีการแถลงข่าวนะครับ ว่าที่ผ่านมา2 ปีเนี่ย ยังสร้างไม่เสร็จแล้วก็ไม่ได้สร้างเพราะติดเรื่องโควิดแต่วันนี้คิดว่าสถานการณ์ต่างๆเนี่ยน่าที่จะ เริ่มกลับมาดำเนินการกันใหม่ได้แล้วครับ
คาดว่าจะสร้างต่อเมื่อไหร่คะ
ก็ของเดิมเนี่ยตั้งใจว่าจะสร้างให้เสร็จภายใน2 ปี นะครับแต่ตอนนี้เมื่อเรากลับมาสร้างใหม่เนี่ยก็จะพยายามให้อยู่ในกรอบนั้นนะครับ